ครับวิดีโอตอนนี้ก็จะพามาเรียนรู้กันถึงเรื่องตราสารหนี้ที่มีออปชันแฝงเข้ามาอยู่นะครับ โดยชื่อที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะครับ มันก็คือตัว callable bond นะครับ ก็จะมีตัว call option แฝงเข้ามานะ putable bond นะครับ ก็ให้ put option แฝงเข้ามา แล้วก็ convertible bond นะครับ ก็คือการให้สิทธิ์ในการ conversion นะฮะแปลงตราสารหนี้ไปเป็นหุ้นเข้ามานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปทีละตัวนะครับ ว่าแต่ละตัวเป็นอย่างไร เริ่มที่ callable bond ก่อนนะครับ ตัว callable bond เนี่ยก็คือการที่ให้สิทธิ์ issuer หรือว่าผู้ออกนะครับ ในการที่จะสามารถ buy bond back นะฮะซื้อซื้อบอนด์คืนก่อนที่จะครบกำหนดได้นะครับ call คืนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะ benefit ต่อผู้ออกนะครับ คือลองนึกภาพนะฮะถ้าเกิดว่าตัวอัตราดอกเบี้ยลงนะครับเขาก็สามารถที่จะมา เรียกว่า buy bond back ไปนะฮะแล้วเขาไปออกใหม่นะครับ แล้วไปจ่ายดอกเบี้ยที่ถูกลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้นักลงทุนเนี่ยเผชิญความเสี่ยงที่เรียกว่า reinvestment risk นะครับ เพราะว่าเขาก็จะไม่สามารถที่จะไป reinvest แล้วมันได้เรทสูงๆ เหมือนเหมือนตอนที่อยู่ใน callable bond ก่อนหน้านั้นได้ นะพอพอได้เงินกลับมานะครับ มันก็ต้องไป reinvest ในเรทที่ low นะครับ ในเรทที่ต่ำลงนะครับ ในขณะที่ เหตุการณ์อะไรอีกล่ะนะฮะนอกจากดอกเบี้ยลงที่เขาจะ call คืนเนี่ยก็คือการที่เครดิตมัน improve นะฮะสมมติว่าตัวเครดิต improve เนี่ยเวลา issue bond อะไรต่างๆ มันก็จ่ายดอกเบี้ยน้อยลงใช่ไหมฮะเครดิตเครดิตดีขึ้นก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยน้อยลงนะครับ ถ้าเครดิตดีขึ้นเขาก็สามารถที่จะ ที่จะเรียกว่า buy bond back ตรงนี้ได้นะฮะซื้อซื้อปิดปิดตรงนี้ก่อนนะฮะก็คือไถ่ถอนนะฮะไถ่ถอนก่อนครบกำหนดนะครับ แล้วก็ไปออกใหม่ในดอกเบี้ยที่ต่ำลงนะครับ ซึ่งพอเป็นแบบนี้นะครับตัว callable bond เนี่ยนะครับมันก็จะต้องให้ยิวที่สูงนะเพราะว่าสิทธิ์มันไปอยู่ที่ issuer นะครับก็คือต้องขายราคาที่ต่ำกว่าบอลทั่วๆไปที่ไม่มีตัว callable bond นะครับก็คือไม่มีขออภัยไม่มี callable option นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราว่าเราดู valuation นะฮะมูลค่าของ callable bond เนี่ย มันเท่ากับอะไรนะฮะมันก็จะต้องเป็นบอลทั่วๆไป แต่ว่าหักไอตัว value ของ call option ออกไป นะครับ เพราะว่ามันต้องขายถูกกว่าพวก strength bond ทั่วไปนะครับ ในขณะเดียวกันไอ้ value ของ call option เนี่ย ถ้าจะแก้สมการหาเนี่ย มันก็คือตัว บอลทั่วๆไปนะครับ ลบด้วย callable bond นั่นเองนะฮะ ส่วนต่างนั้นน่ะมันคือตัว option premium นะครับ ถัดมาเรามาดูกันที่ Putable Bond นะครับ Putable Bond คราวนี้สิทธิ์จะอยู่ที่ฝั่งนักลงทุนแล้วนะครับ ก็คือนักลงทุนเนี่ยนะฮะมีสิทธิ์ที่จะ sell bond back นะครับ ก็คืออขายบอลไปให้กับ issuer นะฮะในราคาที่กำหนดไว้ล่วงหน้า แล้วก็ในวันที่กำหนดไว้ที่เขาที่เขาจะมีบอกไว้ว่าช่วงไหนนะฮะที่จะสามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับ คราวนี้พอสิทธิ์อยู่ที่ฝั่งนักลงทุนนะครับ ก็นักลงทุนก็จะ benefit นะถ้าดอกเบี้ยมันขึ้นนะครับเราก็สามารถที่จะ sell bond back ไปนะฮะได้เงินกลับมาแล้วก็เอาไป reinvest ที่ higher rate ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอสิทธิ์อยู่กับฝั่งนักลงทุนเนี่ย Putable bond มันก็จะ offer yield ที่ต่ำนะครับ คือเพราะว่าสิทธิ์มันอยู่กับนักลงทุนนะเวลาขายก็จะขายในราคาที่สูงกว่าบอลทั่ว ๆ ไปที่ไม่มีตัว option putable ตรงนี้นะครับ เพราะว่าสิทธิ์มันอยู่กับฝั่งนักลงทุนนะพอเรามาดู value ของ putable bond นะครับ มันก็เท่ากับตัว value ของบอลทั่วไป แต่ว่าต้องบวกกับมูลค่าของ option ที่เรามีสิทธิ์ที่จะสามารถ sell bond back ก่อนครบกำหนดได้นะครับ ในขณะเดียวกันก็สามารถแก้สมการนะครับ หาตัว value ของ put option เพียวๆ ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเอามูลค่า putable bond เนี่ยหักด้วยมูลค่าบอลทั่วๆไปนะฮะ standard bond นะส่วนต่างอ่ะมันคือพรีเมียมของตัว put option นั่นเองนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ convertible bond นะครับเป็นตราสารประเภทไฮบริดนะครับก็คือสามารถที่จะรับดอกเบี้ยได้เหมือน regular bond ทั่วไปเนี่ยแหละนะครับแต่ว่ามีฟีเจอร์ที่สามารถแปลงบอลเป็นหุ้นได้นะครับเราได้สิทธิ์นะฮะที่จะแลกตัวตราสารหนี้เนี่ยนะครับไปเป็นหุ้นสามัญได้นะครับทีนี้ถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะแลกอะไรยังไงเมื่อไหร่นะครับก็มันก็จะต้องดูที่พวก conversion price conversion ratio นะครับแต่ก่อนไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวอธิบายก่อนว่าตัว convertible bond เนี่ยนะครับมันมี advantage ยังไงนะครับก็ถ้าเกิดว่าดูในมุมของนักลงทุนนะครับก็ให้โอกาสนะฮะที่สามารถที่จะ convert ตัวบอลไปเป็นหุ้นได้ ถ้าเกิดว่าเรามองเห็น upside ของหุ้นนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าไม่ได้เจอภาพแบบนั้นนะฮะมันก็เป็น downside protection ด้วยนะครับคือถ้าหุ้นมันตกเราก็ไม่ต้องใช้สิทธิ์อะไรนะฮะเราก็รับดอกเบี้ยเหมือนบอลตัวทั่วไปต่อ ในขณะที่ในมุมผู้ออกนะครับคือต้องบอกว่าเขาก็ low cost อะนะครับเพราะว่าไอ้ interest expense ที่จ่ายดอกเบี้ยเนี่ยมันจะไม่สูงนะครับเพราะว่าด้วยความที่สิทธิ์มันอยู่กับฝั่งนักลงทุนใช่ไหมครับนักลงทุนสามารถเลือก convert ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาออกเนี่ยมันก็จะยิวต่ำกว่าบอลทั่วๆไปที่ไม่ได้มีสิทธิ์ตรงนี้นะครับในขณะที่ถ้าเกิดว่าสิทธิ์มันถูกใช้อะนะครับทางฝั่ง issuer เนี่ยหรือผู้ออกเนี่ยเขาก็ได้ทำการ eliminate ตัว debt ไปด้วยเลยนะครับก็ลด debt ไปในตัวเลยนะครับก็คือไม่ต้องเรียกว่า repay หรือว่าจ่ายเงินกับ debt ตัวนี้อีกนะครับเพราะว่า debt ตัวนี้ถูกแปลงมาเป็นหุ้นสามัญแล้วนะครับ คราวนี้ตัว convertible bond นะฮะมันก็จะมี ศัพท์เทคนิคก็คือตัว conversion price conversion ratio แล้วก็ conversion value นะครับโดย conversion price เนี่ยคือราคาต่อหุ้นนะครับที่ตัว convertible bond เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะ convert มาเป็นหุ้นได้ นะครับส่วน conversion ratio นะ conversion ratio เนี่ยก็คือ จำนวนหุ้นนะครับที่แต่ละบอลเนี่ยนะครับสามารถที่จะ convert เข้ามานะซึ่ง conversion ratio เนี่ยมันหาจากตัว par value ของ bond หาร conversion price นะครับก็จะมีบอกไว้อยู่แล้วว่า conversion price เท่าไหร่นะมันจะมีบอกไว้ในเงื่อนไข ในขณะที่ conversion value นะครับก็คือเอาไอตัว conversion ratio ที่หามาเมื่อกี้นะครับคูณกับ share price ในปัจจุบันเลยนะครับก็จะได้มาเป็นตัว conversion value นะครับ คราวนี้ ถามว่าเอ้ยแล้วเราต้อง convert เมื่อไหร่นะครับพูดง่ายๆคือถ้าเกิดว่าเรา convert แล้วเราได้ราคาที่มันถูกกว่าราคาในตลาดนะครับแล้วเราก็มองว่า หุ้นมันยังมี upside แบบนี้เราจะ convert นะแต่ถ้าเกิดว่าเรา convert แล้วนะฮะมันแพงกว่าราคาที่เป็นอยู่ในตลาด แล้วหุ้นก็ดูไม่ได้มี upside เราก็จะไม่ convert นะครับ อ่าแล้วก็จะมีตัว conversion premium นะครับก็คือเอาตัว convertible bond เนี่ยนะครับราคาของ convertible bond หักตัว conversion value ออกนะครับก็จะได้ตัว conversion premium ทีนี้การ valuation convertible bond นะครับด้วยความที่สิทธิ์มันอยู่กับฝั่งของนักลงทุนนะครับมันก็จะเท่ากับบอลทั่วๆไปนะฮะแล้วก็บวกด้วย value ของไอตัว call option นะฮะที่ สามารถที่จะแปลงเป็น stock ได้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการทำความเข้าใจพวกบอลที่มี option แฝงเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็น callable bond putable bond และก็ convertible bond นะครับ สำหรับวิดีโอตอนนี้นะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ